เมนูวันนี้เฮาจะแก๋งใบไม้กั๋นนะเจ้า อันนี้คือใบผักเฮือดหรือว่ายอดผักเฮือดเนาะ แกงใส่กระดูกหมูนะเจ้า ย้ายไปหน้าเตากั๋นเลย ตั้งกระทะใส่น้ำมัน กระเทียมลงไปเจียวนะเจ้า หอมดีแล้วก็พริกแก๋งลงไปคั่วเนาะ อันนี้เป๋นพริกแก๋งเมืองนะเจ้า ผัดหอมดีแล้วเอาหมูลงไปผัดไปรวนเนาะ รวนจ๋นหอมเลยนะเจ้า รวนเสร็จเรียบร้อยก็ใส่น้ำลงไปเลยนะเจ้า แล้วก็ตั้งทิ้งไว้เลยนะเจ้า ระหว่างรอหมูสุกหมูเปื่อย เฮาก็จะไปหั่นไปซอยผักเฮือดนะเจ้า หั่นเป๋นชิ้นเป๋นชิ้นเนาะ น้ำเดือดบนรถบนรถก็เอาผักเฮือดใส่ลงไปเลยนะเจ้า ผักเฮือดสุกง่ายเนาะ กำเดียวก็สุกแล้วเจ้า มาปรุงรส อ่า ใส่ปลาฮ้านักหื้อน้อยนึ่งนะเจ้า ตามด้วยผงชูรส ผงนัวนะเจ้า เพิ่มรสเพิ่มชาติเนาะ มาคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะเจ้า อ่า ใส่บะเขือส้มลงไปนะเจ้า ขั้นตอนสุดท้ายนะเจ้า บะเขือส้มสุกก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยเนาะ